Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์
ใช่ครับ
สัมภาษณ์อะไร
สวัสดีครับ ผมกิรติอนันต์สวรรณชัยช่อง Super Model Networks นะครับ วันนี้เรามาที่งานของ Joy and Coin Expo นะครับ มาที่บูธของ Spency ซึ่งอาจารย์นนท์นะครับเป็น ซี อี โอ ผู้ก่อตั้งนะครับ แล้วก็ได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรนวัตกรรมใหม่ สวัสดีครับอาจารย์คร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บแนะนำตัวเองนิดนึงครับอาจารย์ครับ
ครับผม ก็ของเรานะฮะเป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆและอาจจะเป็นนวัตกรรมตัวเดียวในโลกด้วยซ้ำไปครับ
อืมครับอาจารย์ครับ ยังไงอะครับ
เออหมายความว่า ปกติสินค้าทางการเกษตรนี่สาธิตได้ไหมไม่ได้นะฮะ
นั่นน่ะสิ
แต่ของผมนี่เป็นตัวเดียวในโลกซึ่งสินค้าทางการเกษตรสามารถสาธิตได้
สาธิตได้พิสูจน์ได้ณบัดดล
ณบัดนาวเลย
โอ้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 ท่านผู้ชมต้องรีบตามไปดูที่นะครับอ่าออฟฟิศของอาจารย์นนท์แล้วนะครับว่าการเกษตรมันสาธิตยังไงปกติเราเห็นปุ๋ยก็โปรยเลยโปรยเลยโปรยเลยไม่รู้ว่ามันยังไง
เข้าใจไหมฮะ นะฮะ โอ้ป่วยเลยเช่นสมมติว่าโอเคผมจะโชว์นิดนะฮะอย่างตัวนี้นะฮะ
<laughs> ครับ ครับ จัดให้เลยครับ
เอ่อจัดให้เลยฮะ
ยังไงนะครับ สาธิตยังไงนะครับ
ตัวนี้นะครับปกติก็หนึ่งกระปุก นะครับผสมน้ำได้สองร้อยลิตร
ครับ สองร้อยลิตรท่านผู้ชมครับครับ
นะฮะ พ่นพืชได้ทุกชนิด พ่นได้ตลอดเวลา
อือฮึอือฮึ
เช้าสายบ่ายเย็นแม้กระทั่งฝนตกก็พ่นได้
อ่า อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
ไม่ต้องปิดหน้าปิดตา
อือฮึ
นะครับนี่คือความชาญฉลาด
เอ๊ะผมผมผมเห็นเวลาเราไปพ่นเนี่ยนะครับ เกษตรกรก็ต้องปิดหนึ่ง
ครับ
เป็นไอโม่งเลยครับ
ครับผม
อันนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องครับผม
หมายความว่ามันเป็นมันปลอดภัยเหรอครับ
มันปลอดภัยครับตัวนี้มันปลอดภัย
อ๋อ อ๋ออ๋อครับ
นะฮะ ไม่ใช่ปลอดภัยครับตัวนี้นะฮะใช้ได้ในสิ่งมีชีวิตทั้งหมด
ครับ อ๋อ
คนก็ใช้ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะสัตว์บกสัตว์น้ำใช้ได้หมด
ครับ
ตัวเดียวเท่านั้นเอง
นะครับ ดูแล
ถ้าเขาบอกว่า
ครับ
เขาบอก two in one three in one ten in one อันนี้ one thousand in one
อ๋อ ว้าว one thousand in one นะครับ
นะครับ คือคิดอะไรไม่ออกให้บอกสเปนซี่
ถูกต้องครับ และอาจารย์นนท์ด้วย
นะครับใช้อะไรใช้ได้ทุกอย่างยกเว้นใช้ซื้อเหล้าเบียร์ไม่ได้เท่านั้นเองนี่คือสเปนซี่ นะครับ
<laughs> ท่านผู้ชมครับน่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมเกษตรใหม่ๆนะครับ
นะฮะ เออ นะฮะเออแล้วเราครับผม
อาจารย์นนท์นะครับ ช่วงหลังต้องไปขยายความอีเรื่องนี้ในช่องเราแล้วแหละ
แน่นอนครับ
นะครับ ว่ามีมีตัวไหนบ้างเนาะนะครับในเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรนวัตกรรมใหม่
แน่นอน ฮะฮะแน่นอนครับผม นะฮะ
นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาจารย์นนท์จะแวะไปเยี่ยมออฟฟิศเราบ่อยๆ
อ๋อแน่
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์